สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้สมายจะพาทุกคนมาดูอะไรนะครับ เพราะว่าน้องแบบว่าปกติจะไม่ไม่ไม่บานให้เห็นบ่อยนะครับ จะเป็นสายพันธุ์ Copiapoa นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าน้องจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ น้องก็คือเจ้าต้นนี้นะครับ เป็น Copiapoa แต่ว่าปกติ ฟอร์มแบบนี้แล้วก็ สีดอกแล้วก็ลักษณะดอกแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนะครับ สมัยก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ นะครับ เจ้าตัวนี้เป็น Copiapoa ซึ่งสวยมากเพื่อนๆดูใกล้ๆสินี่นะฮะ ครับผม นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของ Copiapoa ลูกผสมละกันนะครับ สวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับสมายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ